เรียนผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่าน ผมนายธีรทัศน์หอมสมบัติ ตำแหน่งนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการ สังกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำสงขลา กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำกรมประมง มีความยินดีในการนำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่อง การศึกษาผลของอาหารสำเร็จรูปที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ด้วย PCR ต่อการพบเชื้อในกุ้งขาวแวนนาไม โดยมีผู้ร่วมวิจัยสองท่านได้แก่ ดอกเตอร์จำเริญศรีถาวรสุวรรณ และคุณอมราสินประเสริฐพร สำหรับลำดับหัวข้อในการนำเสนอประกอบด้วยที่มาและความสำคัญของการศึกษา วัตถุประสงค์ วิธีดำเนินการวิจัย ผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง และข้อเสนอแนะ ครับสำหรับหัวข้อแรก ที่มาและความสำคัญของการศึกษาครั้งนี้เนื่องมาจากมีการตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ในกุ้งในลูกกุ้งขาวจากฟาร์มที่มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพที่ดี จึงได้ทำการสอบสวนเพื่อหาปัจจัยเสี่ยงและพบว่า อาหารสำเร็จรูปชนิดเฟลกที่ใช้เลี้ยงลูกกุ้งตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ด้วย PCR ในระดับที่ค่อนข้างสูงคือ สิบ ยกกำลังสี่ ก๊อปปี้ โดยที่ลูกกุ้งก็ไม่ได้แสดงอาการป่วยหรือพบการตาย ทางฟาร์มจึงได้นำอาหารเฟลก ที่ตรวจพบเชื้อพร้อมด้วยลูกกุ้งชุดดังกล่าว ซึ่งปัจจุบันถูกเลี้ยง จนเติบโตอยู่ในระยะ พี แอล ยี่สิบ แล้ว แล้วก็ถูกเปลี่ยนอาหารไปใช้อาหารอีก เอ่อ ชุดอื่นแล้ว มาทำการตรวจซ้ำอีกรอบที่ห้องปฏิบัติการของกรมประมง ปรากฏว่าลูกกุ้งชุดดังกล่าวตรวจไม่พบเชื้อ จากสาเหตุข้างต้นผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาว่าการใช้อาหารสำเร็จรูปที่ตรวจพบเชื้อไวรัส ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ในการเลี้ยงลูกกุ้งขาว จะมีผลให้ตรวจพบเชื้อในตัวลูกกุ้งได้หรือไม่ สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อตรวจสอบผลของ อาหารสำเร็จรูปเฟลกที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ด้วยเทคนิค PCR ต่อการตรวจพบเชื้อในลูกกุ้งขาวแวนนาไม เพื่อตรวจสอบความสามารถในการถ่ายทอดเชื้อหรือแพร่กระจายเชื้อจากลูกกุ้งขาวแวนนาไมที่ตรวจพบเชื้อมายังลูกกุ้งขาวแวนนาไมปกติ สำหรับวิธีดำเนินการวิจัยเราจะแบ่งการทดลองออกเป็นสองการทดลองย่อยนะครับ โดยการทดลองที่หนึ่งเป็นการศึกษาผลของการใช้อาหารสำเร็จรูปชนิดเฟลก ที่พบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ต่อการตรวจพบเชื้อในตัวลูกกุ้งขาวแวนนาไม โดยจะใช้ลูกกุ้งขาวแวนนาไมในระยะ พี แอล หนึ่ง จากโรงอนุบาลเดียวกัน ฟาร์มโรงอนุบาลเดียวกันบ่อเดียวกันที่ปลอดเชื้อมาใช้ในการทดลอง ซึ่งจะแบ่งกลุ่มการทดลองเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ สาม ซ้ำ แต่ละซ้ำจะใช้กุ้ง ประมาณ แปดร้อย ตัว โดยลูกกุ้ง พี แอล หนึ่ง ในแต่ละซ้ำทั้ง แปดร้อย ตัว จะถูกเลี้ยงในตู้กระจกความจุ ห้าสิบ ลิตร ที่มีน้ำทะเลฆ่าเชื้อความเค็ม สามสิบ พี พี ที ปริมาณ สามสิบ ลิตร จากภาพจะแสดงให้เห็นรูปแบบของการทดลองคร่าวๆนะครับ โดยกลุ่มที่หนึ่ง ลูกกุ้งทั้งสามตู้จะถูกเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปชนิดเฟลกที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สาม วัน จากนั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอาหารเฟลกที่ปลอดเชื้ออีก สาม วันจนครบระยะเวลา หก วัน และกลุ่มที่สอง ลูกกุ้งทั้งสามตู้จะถูกเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หก วัน ส่วนกลุ่มที่สาม หรือกลุ่ม Negative Control ในกลุ่มนี้ลูกกุ้งทั้งสามตู้จะถูกเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปชนิดเฟลก ที่ปลอดเชื้อต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หก วัน โดยเราจะทำการสุ่มลูกกุ้งจากทุกตู้ จากทุก จะสุ่มลูกกุ้งจากทุกซ้ำในทุกตู้ วันละสองครั้งภายหลังจากการให้อาหาร เป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีเพื่อตรวจหาเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ด้วย Real Time พี ซี อาร์ สำหรับการทดลองที่สองนะครับ จะเป็นการศึกษา การถ่ายทอดเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV จากกุ้งที่ตรวจพบเชื้อไปยังกุ้งปกติผ่านทางการแช่ โดยขั้นตอนแรก อาจจะเป็นการเตรียมสารละลายที่สกัดจากตัวอย่างเนื้อเยื่อลูกกุ้งติดเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ด้วยวิธีฉีดหรือการเตรียม positive อ่าหรือการเตรียม positive control ของเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV สำหรับการแช่ในขั้นในลำดับขั้นตอนต่อไป โดยขั้นตอนแรกเราจะนำลูกกุ้งขาวอ่าเราจะนำกุ้งขาวแวนนาไมอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ วันมาฉีด ด้วยสารละลายเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV เข้าที่กล้ามเนื้อบริเวณปล้องสุดท้าย เลี้ยงต่อไปเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วนำมาเก็บเหงือกและขาว่ายน้ำ บดและผสมกับ ที เอ็น Buffer ในอัตราส่วน หนึ่งต่อเก้า แล้วกรองผ่าน Syringe Filter ขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมครอน สารละลายหรือส่วนใสที่ผ่านการกรองแล้วนี้จะเป็นสารละลาย Positive Control ที่เราจะใช้ในการแช่กุ้งในการทดลองถัดไปนะครับ ต่อมาจะเป็นการเตรียม สารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อของกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV จากการเลี้ยงด้วยอาหารเฟลก โดยเราจะนำลูกกุ้งขาวที่ถูกเลี้ยงด้วยอาหารเฟลกจากการทดลองที่หนึ่งที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV มาทำการบด ทั้งตัวแล้วก็ผสมกับ ที เอ็น Buffer ในอัตราส่วน หนึ่งต่อเก้า กรองผ่าน Syringe Filter ขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมครอน แล้วก็เก็บส่วนใสเช่นเดียวกัน แล้วก็ สุดท้ายนี่จะเป็นการเตรียม สารสกัดจากเนื้อเยื่อของกุ้งปลอดเชื้อหรือกลุ่ม Negative Control เราจะใช้กุ้งอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ วันมาฉีดด้วย ที เอ็น Buffer บริเวณปล้องสุดท้ายแล้วก็เก็บเนื้อเยื่อ เหงือกและขาว่ายน้ำแล้วก็สกัด เอาสารละลายเช่นเดียวกันกับตัวอย่าง Positive Control ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เมื่อได้สารละลาย จากเนื้อเยื่อกุ้งติดเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี สารละลายจากเนื้อเยื่อกุ้งติดเชื้อ YHV จากการฉีด แล้วก็สารละลายจากเนื้อเยื่อกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี และ YHV จากการ เลี้ยงด้วยอาหารเฟกและสารละลายจากเนื้อเยื่อลูกกุ้งปลอดเชื้อ แล้วเราจะเข้าสู่ กระบวนการเตรียมสัตว์ทดลองโดยการทดลองที่สองนี้เราจะใช้กุ้งในระยะ พี แอล หก จากโรงอนุบาลเดียวกันรุ่นเดียวกันบ่อเดียวกันที่ยืนยันแล้วว่าปลอดเชื้อนะครับโดยการทดลองนี้จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มการทดลองตามชนิดของสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อที่เราสกัดได้ในขั้นตอนที่แล้ว โดยกลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่ม Negative Control ลูกกุ้งปริมาณหกสิบตัวจะถูกเลี้ยงในตู้กระจกความจุ ห้าสิบ ลิตรที่เติมน้ำทะเลฆ่าเชื้อความเค็ม สามสิบ พี พี ที ปริมาณ สามสิบ ลิตร ต่อตู้ แล้วเติม Filtrate Solution หรือสารละลายที่สกัดได้จากเนื้อเยื่อกุ้งปลอดเชื้อ ลงไปปริมาตร ห้า มิลลิลิตรต่อตู้ แล้วก็เลี้ยงต่อไปเป็นเวลา เจ็ด วัน ส่วนกลุ่มที่สองหรือ Positive Control ดับเบิลยู เอส เอส วี ลูกกุ้ง พี แอล หก ทั้งสามตู้จะถูกเลี้ยงในตู้ที่ จะถูกเลี้ยงในตู้กระจกแล้วก็เติมสารละลาย filtrate หรือสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อลูกกุ้งติดเชื้อ ดับเบิลยู เอส เอส วี ปริมาณ ห้า มิลลิลิตร แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงต่อไปเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน กลุ่มที่สามหรือ Positive Control YHV ลูกกุ้งในกลุ่มนี้ก็จะถูก เลี้ยงเช่นเดียวกันกับสองกลุ่มแรกแล้วก็เติมสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อกุ้งติดเชื้อ YHV ปริมาตร ห้า มิลลิลิตรต่อตู้ และลูกกุ้งกลุ่มที่สี่หรือกลุ่ม Treatment ในกลุ่มนี้ลูกกุ้งก็ จะถูกเลี้ยงในตู้กระจกแล้วก็ถูกเติมด้วยสารละลาย filtrate จาก สารละลาย filtrate หรือสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อลูกกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ WSSV และ YHV จากการเลี้ยงด้วยอาหาร flake ที่ ที่ตรวจพบเชื้อดังกล่าวนะครับ โดยทุกโดยทั้งสี่กลุ่มการทดลองเนี่ยจะถูกเก็บตัวอย่างในวันที่สามวันที่หนึ่งวันที่สามวันที่ห้าและวันที่เจ็ดหลังการเลี้ยงแล้วก็ตรวจด้วยเทคนิค Real Time PCR เพื่อตรวจหาเชื้อ WSSV และ YHV สำหรับผลการทดลองในการทดลองที่หนึ่ง กุ้งในกลุ่มที่ถูกเลี้ยงด้วย flake พบ flake พบเชื้อ WSSV และ YHV สามวันและเปลี่ยนเป็น flake ปลอดเชื้ออีกสามวันเนี่ยพบว่าจะตรวจพบเชื้อ YHV ตั้งแต่วันที่ หนึ่งจนถึงวันที่สี่ของการเลี้ยงและตรวจพบเชื้อ WSSV เพียงครั้งเดียวก็คือวันที่สาม ต่อมาในกลุ่มที่ถูกเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปชนิด flake ที่พบเชื้อ WSSV และ YHV ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหกวัน พบว่าจะตรวจพบเชื้อ YHV ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่หกของการเลี้ยงและตรวจไม่พบเชื้อ WSSV ในลูกกุ้งทุกตัวอย่าง ส่วนกลุ่มที่สามหรือ Negative Control ในลูกกุ้งกลุ่มนี้ที่ถูกเลี้ยงด้วย อาหาร สำเร็จรูปชนิด flake ที่ ปลอดเชื้อก็จะตรวจไม่พบทั้งเชื้อ WSSV และ YHV สำหรับผลการทดลอง ที่สองนะครับ กุ้งที่ถูกแช่ในสารละลาย filtrate จากเนื้อเยื่อกุ้งปลอดเชื้อหรือกลุ่ม Negative Control เนี่ย จะตรวจไม่พบทั้งเชื้อ WSSV และ YHV ในวันที่สามในวันที่หนึ่ง สาม ห้า และเจ็ด ต่อมากุ้งที่ถูก เลี้ยงในสารละลาย filtrate หรือสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อกุ้งติดเชื้อ WSSV อาจจะตรวจพบเชื้อ WSSV ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ กุ้งที่ถูกเลี้ยงในสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อ กุ้งติดเชื้อ วาย เอช YHV จะพบการติดเชื้อที่ระหว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มที่สี่นะครับหรือกลุ่มทรีทเมนต์ก็คือ ลูกกุ้งที่ถูกเลี้ยง ที่ถูกเลี้ยงและก็แช่ในสารละลายที่สกัดจากเนื้อเยื่อลูกกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ WSSV และ YHV จากการ เลี้ยงด้วยอาหารเฟลก ที่พบเชื้อ WSSV และ YHV ผลปรากฏว่าภายหลังการเลี้ยง ที่ หนึ่ง วัน สาม วัน ห้า วัน และ เจ็ด วันเนี่ยจะตรวจไม่พบเชื้อในทุกตัวอย่าง สรุปผลการทดลอง เมื่อเลี้ยงลูกกุ้งด้วยอาหารเฟลกที่พบเชื้อไวรัส WSSV และ YHV ส่งผลให้ตรวจพบเชื้อ WSSV และ YHV ในตัวลูกกุ้งด้วยวิธี PCR ลูกกุ้งที่ถูกเลี้ยงในสารละลายฟิลเตรตของเนื้อเยื่อกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ WSSV และ YHV จากการให้อาหารเฟลกไม่พบการติดเชื้อ หรือตรวจไม่พบเชื้อ ลูกกุ้งที่ตรวจพบเชื้อ WSSV และ YHV จากการให้อาหารเฟลกไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อมายังลูกกุ้งปกติได้ สำหรับข้อเสนอแนะของการวิจัยนะครับงานวิจัยนี้เป็นการศึกษาในอาหารสำเร็จรูปชนิดเฟลกที่พบการปนเปื้อนเชื้อไวรัส WSSV และ YHV เท่านั้นหากทำการทดลองในอาหารรูปแบบอื่นๆโดยใช้ระยะเวลาสายพันธุ์ของกุ้งและชนิดเชื้อก่อโรคที่แตกต่างออกไปอาจจะได้ผลการทดลองที่มีความหลากหลายและมีความแตกต่าง อ ออกไปจากการทดลองนี้ก็ได้ครับ สำหรับผู้วิจัยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ